ตักตินใบอาบน้ำอาบท่า
โอ้ ผมซิ่งมากเลยนะคะ
เดินกายสุภาพ
แม่เพิ่ง
เดินดูชื่นตา
แกะผมให้ <laughs> อ่ะซิ่งมากเลยอ่ะเอามาอ่านหนังสือนิทานกันก่อนนอนนะคะ อืมเรื่อง ตุตะทำบุญแล้วนะ
อื ม
มีสองเรื่องกับเรื่อง ลันร้องไห้เอาแต่ใจ
อ่านอ่านอันนี้ก่อน
เอาอันนี้นะ ตุตะอู้ทำไมผมซิ่งจังเลย <laughs> อ่านอันนี้นะคะ
ตุ๊ตาทำบุญแล้วนะ
ตุตะทำบุญแล้วนะ
เริ่มดัก ถุงใจเตรียมดักดอกไม้เตรียมมาเอาลงเสียก่อน
อืม โอ้ โอ้
อาบน้ำอาบชา
โอ
กาย้สุภาพเลยดูชื่นตา
โอ้ <laughs> เก่งจังเลยอ่ะ หนูจำได้เลยเหรอลูก อันนี้นี่ นี่นี่นี่เช้าวันอากาศสดใส
เช้าวันก่อนใส
ตุตะตื่นไว
ตุ๊ตาตีนไวอาบชาอาบน้ำ
น้ำอาบท่า แต่งกายสุภาพสะอาด
ถึงกายสุภาพสะอาด
ปะแป้งผุดผาดแลดูชื่นตา
และดูชื่นสุดเดิดูชื่นตา
โอ้ พ่อครับแม่ครับวันนี้
แม่ครับ
ครบวันเกิดเด็กอีกที
ดี
อีกปี มีความสุขหนักหนา
นะ ไม่เตรียม
แม่เตรียมอาหารใส่บาตร
หาสบา ย
หวานคาวไม่ขาด พ่อแม่จะพา
แม่จะพาไปวัด
เออ ถูกต้องค่ะ นี่ไง ตุตะไปทำบุญที่วัด
ตุ๊ตะไปทำบุญที่วัดแล้วนะ
สังฆทานเตรียมจัด
ตา ดอกไม้เตรียมมา
ดอกไม้เตรียมมา อู้ ถวายเพลพระสงฆ์เสียก่อน
เสียก่อนเอาคุยกลับบ้าน
รับศีลรับพร <laughs> ตุตะยิ้มล่า เก่งจังเลย
มันกลับบ้านไหมอ่ะ
ยังเลยทำบุญที่วัดก่อนลูก ทำบุญที่วัดเสร็จแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะ อืม แล้วก็นี่ไง ผลบุญพาใจผ่องแผ้ว
กวาดน้ำเสร็จแล้ว
อ่ากรวดน้ำเสร็จแล้ว ตุตะไม่ช้า เข้าโบสถ์เอาพอแล้วเหรอลูก
พอแล้ว อืม
อืมอ่าละโอ้พุงผมยังเท่อยู่เลย อ๋อโอเค
อืม
โอเค เอาเรื่องนี้เรื่องที่สองนะ โอเค เดี๋ยวแม่บันทึกก่อน เดี๋ยวเราจะไปเรื่องที่สองกันนะคะ
โอเคค่ะตุ๊ตาไปทำ